วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ อาจารย์ก็ขออวยพรให้กับ ท่านที่เกิดใน 12 ลัคนาราศี ตั้งแต่ลัคนาราศีเมษ พฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กัน ตุล พิจิก ธนู มังกร กุม และมีนทั้ง 12 ลัคนาราศี ขอให้มีความสุขในเดือนแห่งความรัก มีความสมหวังในเรื่องราวของความรัก ที่ประสบความสำเร็จตลอดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่ถ้าท่านใดที่ความรักไม่สมหวังท่านก็อย่าได้เศร้าโศกเสียใจไป เพราะยังไง เดี๋ยว ดวงดาวแห่งความรักก็ยังคงโคจรรอบข้างท่านอยู่เสมอ ก็สักวันหนึ่งก็จะเป็นวันที่ท่านได้มีเรื่องราว นะครับ ดีๆเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น แต่ถ้าท่านใดอยากทราบรายละเอียดแบบเจาะลึกก็สามารถดูดวงกับผมได้นะครับ หรือจะดูดวงฟรีทุกวันพฤหัสกับเพจอาจารย์ยุทธหรือ YouTube Facebook อาจารย์ยุทธก็ได้ อันนี้ก็มาอวยพร ตรงกับเทศกาลแห่งความรัก ขอให้ 12 ลัคนาราศี สุขสมหวังสดชื่นราบรื่นตลอดปีตลอดไปในเรื่องของความรักนะครับ